โดยภายในงานเมื่อชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ได้ยืดเส้นผ่อนคลายร่างกาย และยังได้แบ่งปันความดีที่ได้ทำในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก่อนที่พระไมเคิล วีรธมฺโม และพระนิก สันตะจิตโต จะได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายร่วมกัน นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แชร์ธรรมะเกี่ยวกับเรื่องกลไกของความหยุดนิ่ง ให้ชาวท้องถิ่นได้รับฟัง เพื่อจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองให้มีความสุข และเป็นประโยชน์ในการฝึกสมาธิ โดยในวันนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียจำนวน 56 ท่าน ซึ่งทุกท่านต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียร่วมกับเพื่อนๆอีกด้วยค่ะ